พี่เป็นแผลครับผมเป็นแผล แบบว่าเจ็บมากเลยนะตอนแรกอะ
ไหนไหน
อย่าพยายามจะปฐมพยาบาลตัวเองโดยที่ไม่มีแม่นะเนี่ย แม่ไปไหนก็ไม่รู้ทำงาน แล้วกลับมาช้ากว่าเดิมเพราะว่าไปเลือกรองเท้า ตายแล้วครับ ทำยังไงก็ไม่หาย ซึ่ง ผมพยายามจะบีบเลือดออกมานะ จะทำพยายามจะบีบเลือดออกมา พอบีบออกมาปุ๊บ บีบออกมาปุ๊บนะ จนมันจะหายไหลอ่ะ แล้วก็จะเอาสำลี ชุบน้ำมาเช็ดเอา แล้วก็ทำอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมด แต่ไงมันก็เจ็บอยู่ เบตาดีนใกล้หมดก็ไม่ใช้
เล็บเท้ากู
งั้น
นี่จะเป็นแผล เป็นแผลแล้ว
ก็ดูแกะเล่น
เป็นโกโก้คัน เละเป็นโกโก้คันเลยฉัน เล็บเท้าฉันกลายเป็นโกโก้คัน เล็บมือฉันกลายเป็นโกโก้คันเรียบร้อย <laughs> นั่นเอง
แผลมันเยอะมาก โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อย่าดิ
ไงอ่ะ
มีปัญหามากเนี่ย
ไม่อยากจะ ปฐมพยาบาลตัวเองไม่สำเร็จครับ แบบว่า ต้อง มาจบสิ้นกับไอ้แผลแค่นี้
พี่เขาถอนเล็บขบแม่งเสียวเสียวเล็บมากเลยนะ
ตรงเนี้ยมันเจ็บอยู่นะเนี่ย พอตัดเล็บขบเสร็จแล้วนะมันก็เจ็บมาก
เหี้ย ตีนกู
นี่ลองสังเกต ตรงนี้ที่ผมโดนตัดเล็บขบสิครับ แถวเนี้ยแถวเนี้ย ลึกลงไปอ่ะ สังเกตได้ว่ามันจะมีแดงๆนะครับ
เป็นแผลแน่นอน
ไปให้กินเอาไปอยู่
อ่ะ
โอ้ยอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ถ้ากินนมฉันหาย อ่ะ ยี่แกหายอ่ะ <laughs> ฮ่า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 ตัวหลุดออก เงี้ยเงี้ย คอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือกดติดตามเป็นกำลัง
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์พยินทรา ชยมหานิโล ลุกโคพลักราชธานีบุรีโลกอุดมราชินีมหาราชธา
บาย
อมรที่มา